สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม RoV กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาดูโค้ดลับนะครับไม่ถึงกับลับเท่าไหร่นะครับเป็นโค้ดที่ทาง Garena นั้นแจกฟรีนะครับเป็นโค้ด ท่าเต้นของ เรา แม่ๆทั้งหลายนะครับก็คือเราฮีโร่ผู้หญิงทั้งหลายนะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับก่อนเข้าไปที่กิจกรรมนะครับผมแล้วก็ไปที่ประกาศเกมนะครับ กดไปที่แลกไอเทมโค้ดที่นี่นะครับคลิกเลยปั๊บคลิกมาก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ เป็นหน้าจอให้กรอกโค้ดตัวนี้นะครับแลกไอเทมโค้ดแล้วเราเราก็ใส่โค้ดที่นี่ครับ ใส่โค้ดลงไปเลย ปั๊บ B P T นะครับ ก็ B Z B Z นะครับ แล้วก็ J X A R U P แบบนี้นะครับ ใครจำไม่ได้ไม่ต้องกลัวมานะครับเรา วางไว้อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ อยู่ใต้คลิปกด Copy ไปวางเลยนะครับผมกดยืนยันนะครับได้มาแล้วครับได้โค้ด มาแล้วแลกโค้ดสำเร็จแบบนี้นะครับอ่าโอเคกดปิดไปครับไปแล้วก็ไปที่ กล่องจดหมายครับอ่ามาแล้วหนึ่งอันนะครับระบบปุ๊บนี่ครับ นี่ครับเราจะได้ตราอัญเชิญท่าเต้นวันแม่นะครับ รับมาแล้วครับโอ้โห เป็นแบบนี้นะครับ เปิดเพื่อเลือกรับท่าเต้น Sephera นะครับ Lauriel นะครับ Marja Arum Mina Ilumia และก็ Liliana รวมไปถึง Annette ด้วยนะครับผมอ่าเรามาเปิดนะครับปั๊บโอ้โห มีแล้วทุกอันเลยครับ <laughs> ใครยังไม่มีก็เลือกไปเลยครับเลือกสักอันนะครับผมส่วนตัวนี้มีแล้ว ถ้ามีแล้วจะเป็นยังไงไปดูปุ๊บได้มาเพชรแทนครับโอ้โหสุดยอดโคตรคุ้มเลย โคตรคุ้มเลยครับได้มาอันหนึ่ง ได้เพชรมาอันหนึ่งโอเค เรียบร้อย เท่านี้นะครับ แจกฟรีนะครับผมอย่าลืมไปกรอกกันนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบาย